ครับผมพบกันอีกเช่นเคยครับผมช่างนงชัยวัฒน์สวิตกันทรวิชัยนะครับ กับข้อมูลข่าวสารด้านการแก้ไขระบบไฟรถยนต์นะครับ หากชื่นชอบในคลิปก็นะครับ กด ถูกใจนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับได้ทำคลิปดีๆมีสาระให้ท่านได้รับชมนะครับ คลิปที่ออกไปทุกคลิปนะครับ เราทำด้วยจุดประสงค์ก็คือเพื่อที่จะแบ่งปันนะครับ ในการแก้ไขปัญหานะครับ เราจะ เน้นพื้นฐานแห่งความ ถูกต้องและการทำจริงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเรามาดูแลรถ โคโรล่านะครับตัวนี้เป็นตัว เขาเรียกตูดเป็ดนะครับมาด้วยอาการไฟเครื่องยนต์โชว์บางครั้งนะครับรถวิ่งไม่ออกนะครับ เบื้องต้นนะครับสำหรับรุ่นเก่าๆนะครับในการ วิเคราะห์ปัญหานะครับเราจะใช้การตรวจสอบโดยใช้ขั้วนะครับ TE1 นะครับ และ นะครับนี่เราใช้หลอด test lamp หลอดหนึ่งนะครับคีบไว้ที่ขั้วลบนะครับ แล้วก็ลองตรวจสอบดูนะครับนี่หลอดติดนะครับแล้วเราจะทำการ test โดยนะครับใช้ หลอดเช็คไฟจิ้มลงไปที่ TE1 นะครับเขาจะมีตารางบอกนะครับเป็น TE1 นะครับ นะครับแล้วถ้ากล่อง ECU ปกตินะครับ ไฟก็จะกระพริบนะครับแต่ถ้าไม่กระพริบนั่นคือนะครับระบบภายในของกล่อง ECU มีปัญหานะครับ นี่ครับคันนี้ไม่กระพริบนะครับ สำหรับไม่กระพริบนะครับต้องทำการถอดกล่องออกมาดู คอนเดนเซอร์นะครับเพราะรุ่นนี้นะครับเขาใช้งานมานานนะครับเป็นคอนเดนเซอร์แบบรุ่นเก่านะครับเป็นกระป๋องนะครับอาจจะมีการเยิ้มนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ครับผมนะครับตอนนี้ผมได้ทำการถอดกล่อง ECU ออกมาแล้วนะครับเราจะสังเกตได้ว่านะครับตัวคอนเดนเซอร์นะครับ คอนเดนเซอร์นะครับ ขาเขามีน้ำยาเยิ้มออกมากัดแผ่นปริ้นนะครับทำให้การทำงานของกล่อง ECU ไม่สมบูรณ์แบบนะครับเดี๋ยวเรามาแก้ไขด้วยการเปลี่ยน คอนเดนเซอร์นะครับแล้วลองใส่ดูแล้วลองเช็ครหัสดูนะครับว่าไฟจะกระพริบหรือเปล่าครับผมครับผมหลังจากที่ผมได้ทำการซ่อมกล่อง ECU แล้วนะครับไฟเครื่องยนต์ดับปกตินะครับก็ทุกอย่างปกตินะครับผม สำหรับท่านใดที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับถ้าเกิดมีปัญหานะครับไฟเครื่องยนต์ติดนะครับหรือเครื่องยนต์ติดติดดับๆเป็นบางครั้งนะครับก็ลองถอดกล่อง ECU นะครับ มาตรวจสอบดูคอนเดนเซอร์นะครับเขามีการ เยิ้มหรือเปล่านะครับเพราะรถมันใช้งานมาหลายปีนะครับอาจจะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางส่วนนะครับเกิดการเสียหายนะครับ ครับผมช่างนงขอบคุณในการรับชมครับผม